บบายดีเมื่อนี้มาพบกับป,ป๊อป,ป,ปี้สาวน้อยบ้านาเมื่อนี้น้องป,ป๊อป,ป,ป,ปี้เนาะได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรรายการของบูโบเซเวอร์โชว์เนาะ <Wow. S 1> มื่อนี้กับเพื่อนกับสิพาทุกคนมาเอาเห็ด,หดอาหารทางห้าเมนูหรือว่าห้าผลิตภัณฑ์ที่ตล้วกามีแค่ทับเซิญของเพื่อนเนาะอ่ะข้าบโโรสซานเนาะขฮาไปพบกับแกงับเซิญทุกคนเลยสบายดีสบัสดี ตอนนี้เราพบกับรายการโบูบูเซฟเฟอร์อ่ามุนี้ก็มีมโอกาสดีที่จะอ่านำเสนอซีรสีสดีก็คือว่ามุนี้เขาจะมาเปิดผลิตภัณฑ์บโูบโูแบบเป็นทางการก็คือว่ามุนี้จะมีแขรกรับเชิญชุดพิเศษที่จะมาเจ้าตอนนี้การจะได้มาพบกับแขกสุด VIP ของโบ,โบโูบูเราส่งตื่นทางมาจากนกคนรหลวงนี่จั์แต่ละคน <c oughs> บธรรมดาเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมาเว้าสุฟงังว่าผลิตภัณฑ์ของโบโูบูที่เซฟสั่มใดมีรสรซัดเซฟหนัว เวอร์วังอารังการแบบใดนอันนี้ต้องถามเพื่อนอีกเนาะสั้นแล้วมุนี่มาพบกับแขกรับซื้อของโบโบเลยทั้งสามเนาะคนจะต้องด,ด,ดูแล้วจ้าพบกับทุกคนเลยเนะอ่ะตบายดีสวัสดีสวัสดีทั้งหมดทั้งสามคนเนาะอ่ะอันนี้คือแขกซุปเปอร์พี่ของโบโบแล้วพอเพิ่นเป็นผู้ที่ได้กินได้ไซน์ผลิตภัณฑ์โบโบแล,แล้วจากนครหลวงเวียงจันทร์หรือว่ายูทีเวียงจันทร์นั่นเองเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นไผมัดได้ใสแม่นอยากให้เพิ่นแน,น,นะนํานเองเนาะอ่ะขออนุญาตเลยเพิ่อนที่เลยสวัสดีพอเจ้ซื้อป้าเนาะเป็นผู้ช่วยบรดการทานกาแฟหนาทางสาขาเลยว่าจะเป็นอ่เาเวี้ซ้ํนบบานร้านาบาในตปัดซีก็ว้าวที่สอเลยกันเลยสวัสดีซื่อเมย์อันนี้ใครอ่าเครื่องไฟฟ้าเนาะอยู่ตลาดเศ้าตึกเกา่าตึกเกา่าตัเอยู่บ้านแถวไหนตึกเก่าเลยอยู่ห้างนงหลักเนาะซื้อห้างนงหลักเบอร์โทร ซีหาซีหาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะห้อาข่ยังไงบอกคนเื่องไฟฟ้าถูกสนิทถูกยางเลยอยางอย่าลืมไปเดองจันต้องเมนห้ามนุ่งหลักเท่านั้นราคาเป็นเองมั้บอเป็นกนเองแต่พวกัสมีขึ้นเ็ไอดอลเนาะสวีสดอนีเดอตัวนีอย่างีใส่เนาะธุริจส่วนตัวธุริจส่้นตัวเจ้าตัวนี้จะให้ทั้งสได้บอถึงคามรูสึกที่ได้สิ่งผลิตภัณ์โบแล้วว่ามีความรู้สึกซบซหนเะ แสดงเลยอยากให้ทานฟังจากปากของผู้ดิฉันใส่แท้เลยเนาะอ่ะแล้วต้นจากนงฟ้าเลยตัวฟ้าจะมาตัวซีโฟด์แน่นอนอะมันตัวไหนฟ้าตัวซีโฟด์จะเป็นตรงนี้จ้ะสวนใหญ่เลยอ่ะแล้วความหมายว่าน้องเจ้าซีโฟด์น่ะจะมีคาแรคเตอร์แตกต่างกันของแต่ละอันจ้าของโบโบูเองมันจะตอบโจทย์กับเขาจ้าพ่อคาบะเจ้าจะมาความแบบแซ่บแล้วคบเขื่องแล้วตัวนี้คือตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยจ้า ก็เลยบอกขอใจอ่ะสำหรับนี้ดิเป็นยังไงครับแต่ประทับใจเพื่อนแตท่านคงมาพูดตัวไนีประทับใจสองย่างจ้ะว่าอ่าเราเมือนกัลยวลมาเอ่าเจลเจลซินดาเจลจุ่มจุ่มแบอ่าอันนี้เขาถนัดนะท่านมีอ่ะเาบกที่ก่อนอ่านที่ก่อนบอไม่มากก็รัดศอันะแล้วก็มีอันนีเจลนี่นะน้ำยำหลุดเด็ดอย่างนั้เวลาเห็ดเขาเห็ดย้ำเห็ดอย่างนั้นเขาลวกกุ้งลวกกรบมือันอะไทำไมมาเทนี่ไปแล้วคนคนล้บบวา เซฟเลยเลยคอนเฟิร pues ์มอรต้องนบันบมองแเซมันีบต uh, so ้องง่อเลยออกเะแซฟเลยเจ้า uh, ตัวแบกจะได้พบกับคุณสเลยเนาะอ่าให้ดีเพื่อนเลยบ้าหึงอ่ารสักของพจโมบว่าแซฟเพ่อมอดีมากตัวแดงอ่ะบอสเจ้าบ้าบอสรวมเนาะอันเจลของโมโบนี่กับซฟมันุูกละเจ้่บาส่วนตัวบรีกมาอันเจลซิดาเนาะ อันนี้เป็นสายสินดาสิ้นจุ่มนะเออแบบว่าพกพาสะดวกไปห้างไปแบบว่าเออแบบว่าเขาแบบพกติโตได้ง่ายแบบว่ากลุ่มกองแล้วแล้วเซิร์ฟเวอร์ให้ออกมาเด้อแนะนำเด้อบูบูเซิร์ฟเวอร์เด้อฝันไปเลยทีนี้มาคุณที่ยังคุณได้กลิ่นได้ไซส์คุณแต่คุเป็แล้วสามารถสามารถติดต่อทางได้เพจของบูบูเซิร์ฟเวอร์เลยเด้อแบบว่าติดต่อง่ายจะมีเบอร์โครดแล้วก็หยุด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 นายเลี้ยว นเราน้องฉันะไม่อยากให้ทุกคนได้ฝากถึงผลิตภัณฑ์โมบูที่ยังทันได้กินได้ใส่ผลิตภัณฑ์โมบูเนาอยจะให้สั้างได้ฝากถึงคนทางบ้านว่าเออยังไม่ได้กินแล้วไม่ได้แบบอ่ะล้วเขาเป็นตัวแท้น้องทั้งสองคนนาะคือกระเป๋าไว้เลยว่าทาไหนที่ยังไม่ในสิ้นผลิตภัณฑ์ของโมบูนี่กำไไหมว่าต้องลองเามาระไา่ง่ายๆเลยคือวิธีการออเดอร์ทง ารายการของคุณเองหรือว่าเบอร์คนที่ติดต่อทางกล้องอนี่เนาะเพค่ณสามารถส่งได้ทั่วประเทศลาวกันเลยเจ้า,าสำหรับวันนี้แล้วกันเขาต้องขอบขอบใจทั้งสามฐานที่เทียนมา,าได้แซ่ประสบการณ์ในการได้ดีได้ใช้พลังของดูบูนเนะาะเจ้สาสำหรับมื้อนี้ยังมีช่วงที่สองคือช่วงรีวิวสินค้าเนาะแต่ก่อนก่อนจะไปพบกับช่วงนิวอ่ินดของเราต้องขอบขอบเกียร คืสุดท้างขอ,ของเนลยขึ้นตังค์นจอไนตอนนี้ช่งเมนูเออช่วงอ่ะอันนี้เราต้องขอกล่าเข้ามาสมบายดีวา้า,าววววนนะว้วววกววววววมวววขงงแบบแนนะวงววววเมวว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 วมววะวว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 นวววว้วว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 วาวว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 าวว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 ว้ววววว แต่คนจีนมีรู้อย่างน้าไส้ไม่รู้อย่างป้าวันนอกี้ฮะแม่ลาจะร้องเห็ดน้ำยำตามที่ว่ามีบอกว่าโบต้องแค่ยังไงโอเคแค่ถ้าเราปรุงๆเลยเทีๆมาถ่ายยำแซ่บเแซ่บนี่รองรอให้ผมป้าโอ้ยอะไรก็โป้ติฟ้าเป็นคนมากินเผ็ดอ่าก็เลยว่าต้องบอกเผ็ดมอกเพิ่มดีนะใช่ไม่สนด้วยโอเคแล้วต้องต้องมีดิต้องรีบยุ่อย่างง่ายง่ายก็มือง่ายแฮงง่ายแบบไหน แค่ยาวเกินยาวเกิดนะคะเทเลยจ้าแล้วเป็นเลยข้าวมาเนยมีแซลมอนแล้วมันเทที่ไปมาโจมตอกเลยเป็นไม่รู้แซลมอนแซลมอนต้าและก็เป็นกุ้งแซลมันตราะว่าตัวนี้มันเป็นมันเป็นอ่าสองสัตว์สแต่ว่าไม่เราเป็นทูอินวันแต่ว่าไม่เห็นตัวอะไร สามารถได้ทั้งซีฟู้ดแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งน้ำยำหรือเปล่โอเคแล้วก็ตัวแมนทั้งซีฟู้ดแล้วก็ทางเออคุณงช่น้ำปลาเอาก้งแน้ำปลาเนี่ยอ่ะเอานี้กันมาพบกับคู่ที่สามกันเลยเนาะพราะว่าณ้องทิ้งดินแต่ตก็คนตามคนจับมารีวิวอย่างอ่านมือนี้สำหรับมัอนี้กับมรนก็จะมาเห็นอันสลัดเนาะง่ายๆสะดวกสบายเพราะว่าผู้ใดบ่มักสลัดก็สามารถเห็นสลัดแบบไม้ก็ได้เนาะอย่างสุดท้ามือนี้เขามาเท้ากันดีดดีเลยเนาะ โอเคเอาเริ่มเละจะไงตเนาะงานอะไรทุกอย่างงานอะไครงานครูขี่เข้าไปงานงานเน้ยอจะขอทษเยแล้วแต่เลยเนาะนี่เครื่องแล้วแต่คนหมกโอ๊ยเรียร้เอาานอรงามั่เฮเลยจาแล้วแต่ละคนสาัดกันซิมด้วยว่ามันทิ่เป็นเป็นแบบเออคือแบบอันารมเบ้าบอนะเมย์คือยากให้เมดยากเหยากมาอันนี้มัแซลมอนะแซลมอนอันนี้ใส่แซลมอน

ภาษาเบียเจียวหมวงหมวงอ่ะเรือยๆหมวเลยแต่เาต้องซมันหมแล้วบอแล้วไปสลัทีบอต้อด้วยนี้ส่วนเลยเนาะอ่ะอาเซีอซบวกกับต้องซีมอแล้วทาแล้วมารหลายเซล่หน่อยเซลอยบัลนต้องเซลาใชหมเซเซหลายเซฟลมั้องไปยัเซม้งเลยเเลยตุ้มนึงจานึ่งตุ้มนึงเลย มามามาเซ่เลยเดี๋ยวใซลเลยเซลเลยนี่ม่กินมา่กินมาอยู่ในเ่ยมีวาซาบิึอมป็นสูตรท่เอะเลยม่ได้ีคนญี่ปุ่นเขาเนน้หนบอกว่าต้อง่มตัวนี้แล่น้น้ำซัตตัวนี้นะมันจะมีหมนน้มันงานน่ปุ่นมันเป็นอย่างว่าเป็น สิ่งท <c ười> uh. <H> ี่บโบอยากฮูว่าเออนี่ั้ของโบโบแน่นอนเพราะว่าอย่างโูเห็นคอกปีได้หรอเพราะว่ามีแต่โบโบคนเดียวที่เซอร์ฟหนประเทศลาสเิีมุ้งมุ้งมุ้สมุ้งมเบียวาอะไรเนียบคบจุ่มในนี่คเดียวเลยีัการเริกางของโบโบเด้อการอ่อนโยนแล้วอ่อยนอ่าหนึ่งศูเจสองสามเ้าโอเคต้องห่วงเรื่องผริกรตรงะประกันความสะอาด xảy ra thì phải xảy ra thì phải xảy ra thì phải Má ra thì phải xảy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  salad, thì áo xảy ra thì phải con, ra thì phải xảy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  ra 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 là phải xảy ra là ngon xảy ra là phải Nghe chưa, là phải xảy ra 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 this is really ันเกมดีสัิบิดครับผต่ากินน้อัวเาเซอปะดีกว่าัวภาไทยันดสวนส่วนคนไทยก็ได้เยสิของมูกก่สักเมาเลยเดี๋ยวส่งองกินได้แบบบเรียนเน้ตลอดเลยลงต่ลงตนีนี่หาผมอรู้สุกเซ่อก็ตึงหเลต้องตเลยเซได้เลยจะเสร็จเลย อเฟอเห็นบอลเห็นบอลผุานเซเบอรัซนไหนโอ้ยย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 แยยยเยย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 ยายยยยยองยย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 ้ายยายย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 นยยยยยยอยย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 นยยุยยยยยยยรยยบ่ยยยนยยนยยยยยบยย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 ยเยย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 ยอยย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 ่บยของ จีมกระปได้มาเสียเอ็กซ์เพียร์เรียนให้ครับทุกคนไมุ่งหว่าเป็นเรื่องของมุ้งแซบสำเนาะสำหรับอีพีนี้แมนข้าพเจ้าต้องกล่าวคำว่าท่าสามเลยท่าสี่เลยกล่าวมาขอบใจไปจ้าตอนนี้ก็ต้องขอขอบใจผู้สนับสนุนดีๆเนาะถ้าบุ้มีผู้สนับสนุนในการบูโบ่เชเบอร์ก่ะจะบเกิดขึ้นแบบนี้เนาะต้องขอบใจหลายๆสำหรับผู้สนับสนุนจะขึ้นชน้าจอเนาะ อ่ะตอนนี้เรากับพี่คอราไปกอนขอกล่าวคำว่าสบายดีเจอกันใหม่นี่ 3ามสองหน่ง action ค้าใจตัวแทนจำหน่ายสาขาเบียรลาวปักซันเนาะสามสองหน่ง action สบายดีเมื่อนี้มาพบก,กับรายการบบโบ,โบเซเอร์โซเมื้อนี้มาพบก,กับข้าพเจ้าป๊อปบี้พนานมูโอ้มพูไม่เอาเห็นัวเตอยู่เห็นเตอยู่โอ้ยแบบนีวว้ <c oughs> <c oughs> Thank God.